สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวสุดสะพรึงที่บันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิดหลายครั้งเราคิดว่ากล้องเหล่านี้ถูกติดตั้งเพื่อความปลอดภัยเพื่อจับภาพขโมยหรือใช้เป็นหลักฐานเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแต่คุณรู้หรือไม่ว่าบางครั้งกล้องเหล่านี้กลับจับภาพสิ่งที่เราไม่สามารถหาคำอธิบายได้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์และไม่ใช่สิ่งที่ควรจะปรากฏอยู่ตรงนั้น ค่ำคืนนี้ผมจะพาคุณไปพบกับ7ภาพจากกล้องวงจรปิดสุดหนาวสั่นที่หลายคนดูแล้วถึงกับขนลุกไปตามๆกันแต่ละภาพเต็มไปด้วยความลึกลับและบรรยากาศอันน่าหวาดหวั่นเตรียมใจให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะเห็นต่อไปนี้อาจทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้องมืดอีกต่อไป หมุดติดกระดาษหัวกลมภาพที่1เงาปริศนาในลานจอดรถ เรื่องแรกเกิดขึ้นในลานจอดรถแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดเจ้าของพื้นที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเฝ้าระวังขโมยรถและทรัพย์สินแต่สิ่งที่กล้องจับได้กลับไม่ใช่โจรหากแต่เป็นบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เวลาประมาณ 2:00 กว่าภาพจากกล้องเผยให้เห็นว่าลานจอดรถนั้นเงียบสงัดรถทุกคันจอดนิ่งไม่มีผู้คนอยู่เลยแต่แล้วบริเวณมุมหนึ่งของกล้องกลับปรากฏเป็นเงามืดของคนกำลังเดินตัดผ่านทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆเงานั้นไม่ได้มีรูปร่างชัดเจนเหมือนคนธรรมดาหากแต่เป็นเหมือนเงาควันดำๆคล้ายหมอกที่ลอยต่ำไปตามพื้น สิ่งที่ทำให้หลายคนขนลุกคือเงาดำนี้เดินผ่านรถยนต์ที่จอดอยู่โดยที่ร่างของมันทะลุรถเข้าไปได้ไม่สะท้อนไม่หยุดและไม่หายไปเหมือนเงาปกติมันเดินอย่างมั่นคงตรงไปข้างหน้าก่อนจะจางหายไปกับความมืดในไม่กี่วินาที หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมาหลายคนเชื่อว่าอาจเป็นวิญญาณเร่ร่อนของคนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุบนถนนใกล้ๆกันบางคนบอกว่าอาจเป็นเพียงเงาที่เกิดจากไฟสะท้อนหรือภาพผิดพลาดของกล้องแต่ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นอย่างไรความรู้สึกหนาวสั่นที่คลิปนี้ส่งต่อให้ผู้ชมยังคงหลอกหลอนจนถึงทุกวันนี้ หมุดติดกระดาษหัวกลมภาพที่2เด็กหญิงหน้าต่างโรงเรียนร้าง เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้จากกล้องวงจรปิดในโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่งที่ถูกปิดตายไปนานหลายปี โรงเรียนแห่งนี้ขึ้นชื่อว่ามีเรื่องเล่าหลอนๆอยู่มากมายทั้งเสียงหัวเราะเด็กยามค่ำคืนเงาคนที่เดินผ่านระเบียงโดยไม่มีร่างและข้าวของที่ขยับเองราวกับมีใครมาจับต้องอยู่ตลอดเวลา คืนหนึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ต้องคอยดูแลพื้นที่ได้เปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบตามปกติเขาเล่าว่าโรงเรียนเงียบสงัดจนแม้แต่เสียงลมพัดก็แทบไม่ได้ยินแต่แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นในกล้องทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ภาพจากกล้องจับได้ที่บริเวณชั้น2ของอาคารเรียนเก่าหน้าต่างห้องเรียนหนึ่งเปิดอ้าเล็กน้อยทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เพิ่งตรวจเช็คและยืนยันว่าปิดล็อกไว้แล้วแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกคือเงาร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นชัดเจนที่ขอบหน้าต่างเด็กหญิงสวมชุดนักเรียนสีขาวฟ้าผมยาวปิดบังใบหน้าและยืนนิ่งๆมองตรงมาที่กล้องอย่างจ้องเขม็ง ในตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าอาจเป็นเด็กจากละแวกนั้นที่แอบเข้ามาเล่นแต่เมื่อรีบวิ่งขึ้นไปตรวจสอบกลับไม่พบใครเลยในอาคารทุกหน้าต่างและประตูถูกปิดแน่นสนิทไม่มีร่องรอยการงัดแงะและที่น่าขนลุกที่สุดคือฝุ่นหนาบนพื้นยังคงเรียบสนิทไม่ปรากฏแม้แต่รอยเท้าเด็กที่จะเดินผ่าน เมื่อย้อนกลับไปเปิดกล้องดูอีกครั้งภาพเด็กหญิงยังคงอยู่เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่ร่างนั้นจะเลือนหายไปในความมืดราวกับไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพียงเงาสะท้อนหรือการตัดต่อแต่หลายคนที่เคยเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตรงห้องนั้นเคยเกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเด็กหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันในห้องเรียนระหว่างการสอบและตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเล่าต่อๆกันมาว่าเธอยังวงเวียนอยู่ไม่เคยไปไหน เสียงเล่าขานผสมกับภาพที่จับได้จากกล้องวงจรปิดทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นอีกหนึ่งหลักฐานหลอนที่ไม่ว่าใครได้ดูต่างก็ต้องรู้สึกหนาวสั่นไปตามๆกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดเจ้าของร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เฝ้าดูแลร้านในช่วงเวลากลางคืนเพราะมักมีคนชอบแอบเข้ามาในบริเวณหลังร้านเพื่อขโมยของแต่สิ่งที่ถูกบันทึกได้ในคืนนั้นกลับไม่ใช่ขโมยหากแต่เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครคาดคิด เวลาเกือบเที่ยงคืนร้านปิดสนิทไม่มีพนักงานหรือใครอยู่เลยบรรยากาศภายในร้านเงียบสงัดมีเพียงเก้าอี้และโต๊ะที่จัดเรียงไว้เป็นระเบียบภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นทุกอย่างปกติจนกระทั่งไม่กี่นาทีต่อมาเก้าอี้ตัวหนึ่งตรงกลางร้านเริ่มขยับเอง ตอนแรกมันค่อยๆเลื่อนออกจากโต๊ะช้าๆราวกับมีใครนั่งลงแต่ไม่มีร่างของคนปรากฏอยู่เลยจากนั้นเก้าอี้ก็ค่อยๆถูกดึงถอยหลังออกไปอีกไกลเหมือนมีแรงมองไม่เห็นกำลังลากมันอยู่ สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสั่นคือไม่ใช่เก้าอี้เพียงตัวเดียวที่ขยับแต่หลังจากนั้นเก้าอี้อีก 2-3 ตัวบริเวณใกล้เคียงก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกัน มันเลื่อนออกมาเองทีละตัวบางตัวหมุนช้าๆราวกับมีคนกำลังหันเก้าอี้เพื่อเตรียมนั่งและในช่วงไม่กี่วินาทีก่อนภาพตัดไปเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้บนพื้นก็ดังขึ้นชัดเจนทั้งที่ร้านว่างเปล่า เมื่อเจ้าของร้านมาเปิดกล้องย้อนดูในตอนเช้าเขารู้สึกขนลุกทันทีเพราะในคืนก่อนหน้าเขายืนยันว่าล็อกประตูทุกบานแน่นหนาไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แน่นอนและเมื่อสอบถามเพื่อนบ้านรอบๆร้านก็ไม่มีใครเห็นว่ามีคนเข้ามาในร้านเลย เรื่องนี้จึงกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากหลายคนเชื่อว่านี่คือหลักฐานของพลังงานบางอย่างที่ยังคงสถิตอยู่ในร้านเพราะว่ากันว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่พักคนงานเก่าและมีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนบางคนบอกว่าพลังงานเหล่านั้นอาจยังวงเวียนอยู่และปรากฏออกมาผ่านสิ่งของที่ขยับได้เอง ไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นอย่างไรคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้ก็ยังคงสร้างความหลอนให้ผู้ที่ได้ชมไม่ต่างจากการได้เห็นโต๊ะอาหารธรรมดาธรรมดาแปรเปลี่ยนเป็นสถานที่น่าขนลุกในพริบตาเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมกลางเมืองแห่งหนึ่งซึ่งมีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งคืนหนึ่งลูกบ้านคนหนึ่งเล่าว่าได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายเสียงกดปุ่มลิฟต์และเสียงลิฟต์เปิดเองบ่อยครั้งทั้งที่ในเวลานั้นแทบไม่มีใครใช้ลิฟต์เลยเขาจึงแจ้งให้ฝ่ายนิติบุคคลตรวจสอบและเมื่อเปิดกล้องวงจรปิดดูลิฟต์ภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนรู้สึกขนหัวลุกไปตามๆกัน เวลาในกล้องแสดงประมาณ 1:30 ประตูลิฟต์เปิดออกมาเองโดยไม่มีใครกดปกติแล้วระบบควบคุมจะไม่ทำงานหากไม่มีคนกดเรียกแต่สิ่งที่กล้องจับได้ก็คือเงาร่างสีดำเลือนรางค่อยๆปรากฏขึ้นบริเวณมุมลิฟต์ ร่างนั้นไม่ชัดเจนเหมือนมนุษย์แต่เป็นเงาคล้ายหมอกดำสูงประมาณคนผู้ใหญ่มันค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากลิฟต์ช้าๆก่อนจะหายวับไปตรงทางเดินโดยไม่ปรากฏร่างจริงของใครเลย ความน่ากลัวคือในจังหวะที่ร่างดำหายไปไฟในลิฟต์กระพริบแรงหลายครั้งราวกับระบบไฟฟ้าได้รับผลกระทบบางอย่างและเสียงจากไมค์ในกล้องก็จับได้คล้ายเสียงกระซิบเบาๆซึ่งไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร ต่อมาเมื่อสอบถามผู้อยู่อาศัยในคอนโดมีหลายคนยืนยันว่าพวกเขาเคยเจอเหตุการณ์ประหลาดเกี่ยวกับลิฟต์นี้มาแล้วเช่นลิฟต์ไปจอดในชั้นที่ไม่มีใครกดหรือประตูลิฟต์เปิดเองตอนกลางดึกโดยไร้สาเหตุและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อสืบประวัติของอาคารก็พบว่ามีเหตุการณ์เสียชีวิตในลิฟต์เมื่อหลายปีก่อนซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่าร่างดำที่เห็นนั้นอาจเป็นวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายที่ยังคงติดอยู่ในที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือสิ่งลี้ลับความจริงก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับได้ในคืนนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ลิฟต์นั้นคนเดียวในเวลากลางคืนอีกเลย เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บริเวณป้ายรถเมล์ริมถนนใหญ่ปกติแล้วกล้องนี้ใช้เพื่อดูแลความปลอดภัยในตอนกลางคืนเนื่องจากย่านนั้นค่อนข้างเปลี่ยว แต่ในคืนหนึ่งภาพที่ถูกจับได้กลับทำให้เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าจอมอนิเตอร์ถึงกับขนลุกซู่ เวลาประมาณ 2:00 นถนนเงียบสงัดรถราผ่านน้อยมากกล้องเผยให้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งรอรถเมล์อยู่ตามปกติเขานั่งก้มหน้ากดโทรศัพท์ดูไปเรื่อยๆท่ามกลางความมืดรอบด้านแต่แล้วเพียงไม่กี่นาทีต่อมากล้องกลับจับภาพเงาของผู้หญิงอีกคนหนึ่งปรากฏขึ้นมานั่งข้างๆเขาอย่างเงียบเชียบ สิ่งที่น่าสะพรึงคือผู้ชายคนนั้นไม่มีท่าทางรู้สึกถึงการมาของเธอเลย เขายังคงนั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไม่แม้แต่จะหันไปมองขณะที่ผู้หญิงในภาพนั่งนิ่งๆหันหน้ามาทางกล้องเต็มๆผมยาวปกคลุมเกือบทั้งใบหน้าร่างกายซีดขาวราวกับไม่มีเลือดและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย ผ่านไปไม่กี่วินาทีรถเมล์คันหนึ่งแล่นผ่านหน้ากล้องภาพสว่างวาบขึ้นมาเล็กน้อยและเมื่อรถเมล์เคลื่อนออกไปร่างผู้หญิงคนนั้นก็หายไปทันทีเหลือเพียงชายหนุ่มที่นั่งอยู่เพียงลำพังเหมือนเดิม เมื่อตรวจสอบกล้องจากอีกมุมบริเวณถนนข้างๆปรากฏชัดเจนว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนเดินเข้ามาที่ป้ายรถเมล์เลยในเวลานั้นยิ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาใหญ่โตในโลกออนไลน์หลายคนเชื่อว่าร่างที่เห็นอาจเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตไม่ไกลจากจุดนั้นหลายปีก่อน คลิปนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากที่เคยรอรถเมล์ดึกๆถึงกับไม่กล้านั่งคนเดียวอีกต่อไปเพราะไม่รู้เลยว่าข้างๆเราอาจจะไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับอยู่เสมอเพราะเป็นที่ซึ่งมีทั้งการเกิดและการตายเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกบันทึกจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านชานเมืองซึ่งติดตั้งเอาไว้เพื่อดูแลความปลอดภัยในเวลากลางคืน เวลาประมาณเกือบ 3:00 นทางเดินยาวของชั้นผู้ป่วยที่ถูกปิดไฟเกือบทั้งหมดเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวๆจากปลายทางเดินภาพจากกล้องในตอนแรกยังคงปกติไม่มีใครเดินผ่านแต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาจู่ๆก็ปรากฏร่างเล็กๆของเด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านอย่างรวดเร็วไปตามทางเดิน สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เวรถึงกับขนลุกก็คือเด็กที่เห็นในกล้องนั้นวิ่งเท้าเปล่าใส่ชุดคนไข้สีขาวเก่าๆแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีเสียงฝีเท้าทั้งที่ไมค์ของกล้องควรจะจับเสียงได้และเมื่อเจ้าหน้าที่รีบเดินไปตรวจสอบกลับไม่พบใครเลยในบริเวณนั้น หลังจากย้อนดูภาพซ้ำหลายครั้งก็พบว่าร่างเด็กคนนั้นไม่ได้มีเงาตกกระทบพื้นเหมือนคนจริงๆอีกทั้งวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับล่องลอยอยู่มากกว่าจะสัมผัสกับพื้นจริงๆต่อมามีคนเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีเด็กป่วยโรคร้ายแรงรักษาตัวอยู่ในชั้นเดียวกันและเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันบางคนเชื่อว่าเด็กที่เห็นในกล้องคือดวงวิญญาณของผู้ป่วยรายนั้นที่ยังคงวงเวียนอยู่ในโรงพยาบาล คลิปนี้กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลหลายคนยืนยันว่าเพียงแค่ได้ดูไม่กี่วินาทีก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวและยิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าโรงพยาบาลยามค่ำคืนเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หลอนที่สุดที่ใครๆก็ไม่อยากเดินเพียงลำพัง